สวีดัสสวัสดีครับเพื่อนๆ ไนน์ทีนเอ็กซ์ไนน์ รายการจอมเกลือนะครับ วันนี้จอมเกลืออยู่แถว บี ที เอส สยามนะ เอ้ยเพิ่งรู้นะว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีตู้กดการ์ดโปเกมอนด้วยนะ ตู้สุ่มกดการ์ดโปเกมอนด้วยนะ วันนี้จะลองสุ่มซะหนึ่งกล่องนะว่าจะได้ของดีหรือเปล่านะ มาขอเป็นชุดปัจจุบันนะ ชุดล่าสุดก็คือแสงนำทางแห่งสเตลล่านะครับเพื่อนๆนะหนึ่งกล่องมีห้าซองนะเพื่อนๆนะสองร้อยสี่สิบห้าบาท ราคาตามปกตินะ เพื่อนๆนะ มาแล้วฮะ ขอให้ได้ของดีนะจอมเกลือ สุ่มครั้งแรกกับกล่องสุ่มแบบตู้นะ ไปอยู่ไหนมาเนี่ย เพิ่งรู้ว่ามีตู้สุ่มกดการ์ดโปเกมอนด้วยนะครับเพื่อนๆนะ เออ นี่แหละฮะ ห้าซองนะ มาเรามาดูกันนะฮะว่าวันนี้จอมเกลือจะได้ของดีหรือเปล่านะเพื่อนนะ เออ อุ้ย ไม่รู้ว่ามีที่ไหนบ้างนะครับเพื่อนๆนะ แต่อันนี้ผมเห็นที่ บี ที เอส อ่าสยามนะครับเพื่อนๆนะ ทางเข้าสยามพารากอนนะเพื่อนๆนะ เออ จัดมาหนึ่งกล่องให้เพื่อนๆดูนะว่าห้าซองนี้จอมเกลือจะขาวหมดหรือเปล่านะ <laughs> เออ สถิติไม่ค่อยดีนะช่วงนี้นะ เอ้ย เปิดการ์ดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ มาเริ่มกันที่ซองแรกกันนะเพื่อนๆนะ ซองแรกมาค่อยๆแกะแง้มๆออกมานะเพื่อนนะ มา มาลุยกันเลย ซองแรกนะเพื่อน ไป อ่า ฟุคุชิโร่ พาปิมอจินะฮะ ฮิบานี อ้าว มาถึงก็ได้วิบวับเลยล่ะเนี่ย เป็นอะไรนะจ๊ะ โอ้โห การ์ด อาร์ อาร์ นะ อี เอ็กซ์ โอ้โห โบโรโลม อี เอ็กซ์ นั่นเองนะครับเพื่อนๆนะ เออ ราคาตลาดตอนนี้ก็ ยี่สิบบาทนะเพื่อนๆนะ โอ้โห การ์ดภาษาไทยถูกมากๆเลยนะครับเพื่อนๆนะ ถ้าใครเล่นการ์ดนี่ผมว่าออกไปแนวทางซื้อดีกว่านะ สุ่มแบบ ดูเหมือนจะไม่ค่อยคุ้มนะเพื่อนนะ เออ ไป ลุยกันต่อที่ซองที่สองนะเพื่อนนะ มาค่อยๆแกะค่อยๆแง้มออกมานะ มารุ้นกันใบแรกก็วิบวับเลยนะ โอ้โห ปกติ เจอแต่การ์ดขาวนะช่วงนี้ มาลุย สปินโลตัม อโกจิมุชิ ยาดง เอ้าโห วิบวับอีกแล้ว แต่เป็นฟอยล์นะ การ์ด อาร์ ปกตินะเพื่อนนะ บริดิวลัสนะฮะเพื่อนๆนะ เออ เป็นฟอยล์ก็ยังดีนะ ไม่ขาวนะ ถือว่ายังโอเคอยู่นะ <laughs> โอ้โห มาสองซองไม่ขาวนี่ถือว่าโอเคนะเพื่อนนะ ไป ลุยกันต่อนะ กับซองที่สามนะเพื่อน อุ้ย ขอไหทองคำมาได้ไหมอ่ะ ไหทองคำมา เออยังไงกันนี่ไปลุย เปอร์เซียนโอ้ย art นี้สวยจังเลยอะเปอร์เซียนอะ กูเล็กกู โกคูลิน แล้วก็เคเคนคานินะฮะ คารา คาราอะไรสักอย่างนะฮะข่าวไปนะฮะซองนี้นะเพื่อนนะ เหลือสองซองนะเพื่อนนะ โอ้ยเปิดสามขาวหนึ่งนะมา ลุ้นกันที่ซองที่สี่กันครับเพื่อนๆว่าจะได้ของดีหรือเปล่านะมา ไป ของดีต้องมานะเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเห็นวิบวับสีสีนะสีสีโอ้โห ได้การ์ดเอทเพื่อนๆ เอทแบบไหนเนี่ย <laughs> เออไป บาชูลุ อ่า โมจิอันทุนะฮะ การ์ดเทนเนอร์ไป คามิชู แอปโซนะ แล้วก็เป็นการ์ดเอทนะเพื่อนนะ เป็นอะไร ลำแสงมหาภัยนะเพื่อนนะ <laughs> สามสิบบาท เออ โดยรวมแล้วนี่ได้ห้าสิบบาทนะเพื่อนนะ ซื้อการ์ดมาสองร้อยสี่สิบห้าบาท <laughs> ไป ลุยกันต่อนะซองสุดท้ายขอให้ได้ของดีนะ วิบวับมาสามซองแล้วนะเพื่อนๆ เออมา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  มาดูกันมาดูกันมาดูกัน ซองสุดท้าย จะได้หรือเปล่า บูเนโตะ มาโฮมิน เทคนิคของอันสุ เทคนิคลับ คัดโลตอมแล้วก็ข่าวไปนะจ๊ะ <laughs> สรุปแล้วเนี่ยได้ใบที่วิบวับวิบวับจริงๆนะเพื่อนนะ อันนี้เป็นปิดิวลัสนะเป็นการ์ดฟอยล์ปกตินะเพื่อนนะ แต่จอมเกลือเนี่ยได้วิบวับวิบวับจริงๆได้สองใบทั่วนะเพื่อนนะโบโลลม อี เอ็กซ์ นะเป็นเทเลสตันนะเพื่อนนะแล้วก็เป็นการ์ดเอทนั่นเองนะฮะลำแสงมหาภัยนะโอ้โห เออนี่นะฮะสำหรับการเปิด กล่องสุ่มนะฮะกดตู้กล่องสุ่มนะครับเพื่อนๆนะ ครั้งแรกของจอมเกลือเลยนะที่กดได้นะไม่รู้ว่าที่อื่นมีอีกหรือเปล่านะถ้าเพื่อนๆรู้ว่าที่ไหนมีนะเม้นมาบอกจอมเกลือนะจอมเกลือจะไปจัดการสุ่มซะหน่อยนะเอ้ยแต่ก็โอเคนะเพื่อนนะได้วิบวับมาสองใบนะเอ้ยวันนี้สนุกไหมครับเพื่อนๆนะเออถ้าชอบคลิปนี้นะฮะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้จอมเกลือด้วยนะครับสำหรับวันนี้มาแบบสั้นๆนะลาไปก่อนนะบ๊ายบายสวัสดีครับ